เก็ตอย่าไอ้สัส
ใช่ปะแล้วแบบมาแบบทุ่มโอ้โหเหี้ย
ที่แต่ตรงนี้แม่งน่าเล่นจัดเลยอะ
เปิดแบบแห่อย่างเงี้ยหัวใจวายเลยเว้ย เราก็จะมาแกล้งผีเพื่อนกันนะผมวันนี้คือแบบผมได้เตรียมแผนไว้แล้วนะครับว่าแบบหลอกเพื่อนว่าแบบให้เพื่อนเอาเหรียญไปใส่ใต้หมอนนะแบบว่าเอาเหรียญนะหลอกผีอะเออก็คือแบบก็คือมึงก้องตรงนี้ กังวลมากนะครับซึ่งเดี๋ยวผมตัดภาพไปดูกังวลไงดู
มึงจิ้มอะไรอยู่อะ
ไม่เราเมื่อกี้ไอเบลบอกว่า
จิ้มซอสพี่บอกกูว่ามีเหรียญ
บ๊อบคนลุกเลย
ได้ได้กูอยากนอนหลับ
เออกูไม่อยากให้มึงคิดมากอันเนี้ย
เออไม่ไม่ไม่ได้คิดมากเออ
โอเค
happy สบายใจได้ นี่นะผมบอกเลยว่าโคตรน่ากลัวผมจากหน้ากากไปเดี๋ยวผมพาไปดูหน้ากากอยู่ข้างล่างนะครับ
คือของ
เราจะมาแกล้งเพื่อนนะครับผมมันอยู่ในกล่องนี้นี่บอกเลยว่าโคตรหลอนนะเราไปเปิดบนห้องกันครับไปเพราะเดี๋ยวเปิดตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนผมเจอแล้วแผลแตกนะครับดูกันที่ห้องกันคือตอนเนี้ยเพื่อนผมแม่งกลัวจนแบบไปนอนห้องตัวเองไม่ได้แม่งอยู่แม่งอยู่
นี่แค่เพียงเลยแค่เพียงเลย
อะ
มันให้กูกินเพียวแบบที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 เพราะฉะนั้นถ้ากูกินไว้ปุ๊บกูเมาเลยมึงกูพูดจริงแต่นี่กูรู้ตัวว่ากูเมาเงี้ยเฝ้าเฝ้าหน้าห้องน้ำมัน
นี่ครับมาแล้วนะครับสั่งมานานแล้วด้วยแผนนี้เตรียมการมานานนะครับเกือบอาทิตย์คือผมไม่รู้ว่ากล่องเนี้ยแม่งมีอะไรบ้างไงแม่งน่ากลัวจริงเว้ย แม่งเลยวะอันนี้คืออะไรวะของแถมเว้ยดูดิกิ๊บกระต่ายอย่างเงี้ยของแถมแบบอย่างเงี้ยไอ้นี่
อะ
พูดอย่างเงี้ยนี่เดี๋ยวค่อยว่ากันทีเด็ดดีดีทีเด็ดอยู่นี่ ทีเด็ดครับจริงไงว่าแอบตู้เดี๋ยวแบบเปิดมาเจออย่างเงี้ย
สัตว์เชี่ย
โอ้ยแม่งน่ากลัวเลยแม่งเอ้ยถ้ามันช็อกอะเอายังไงดีวะเฮียผมก็กลัวเพื่อนช็อกเหมือนกันนะเอายังไงดีวะ
ไม่
เอาแบบ safe ที่สุด
โอ้โหมึงแก้มาขนาดนี้มึงจะ save มันอีกเหรอแต่ตรงนี้หลอนจริงนะถ้าเปิดนะ
เอารออะไรเฮียหลอนจริงไงหรือว่าไงวะ
กูจะหลอนกูจะช็อกเลยถ้าเป็นกูอะแต่ถ้าเป็นกูมึงไอ้เชี่ยตรงนี้แม่งน่ากลัวจริงนะเว้ย
แม่ง
เฮ้ยเก็ตอย่าไอ้สัตว์ใช้ได้เลยตรงเนี้ย ใช้ได้เลยอะ
โคตรน่ากลัวมืดๆใช่ปะแบบมาทุ่มโอ้โหเฮีย
ที่แต่ตรงนี้แม่งน่าเล่นจัดเลยอะ
เปิดมาดูแบบเปิดมาปุ๊บคือแบบแห่อย่างเงี้ยหัวใจวายเลยเว้ย
กูรออะไรล่ะยูบ้า
อีคอนเทนต์เยอะจริงเหี้ย เฮ้ยอย่าอย่า เจ๊กูกลัวมันกูกลัวจริง
กูกูกลัวกู
เจ๊อย่า
โคตรหลอน
ทุกคนเป็นพยานนะเป็นพยานนะอย่า
โอเค
<laughs>